พี่จะให้แทนกับน้องเพนเป็นแฟนกันสิบนาทีได้ไหมจ๊ะเพื่อนรักนี่
เฮียเจริญละประเทศไทย
เป็นแฟนกันสิบนาทีให้ห้าร้อยพี่อยากเห็นมานานแล้ว แต่ว่าพี่กลัวว่าจะเดินกันห่างไปหน่อยพี่ก็เลยมี item ช่วยก็คือ นี่เป็นแฟนกันแล้วใส่หมวกคู่ด้วยสิบนาที easy มาก
เป็นขนลุกไงไม่รู้
อ่ะ
เดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยแฟนเราใส่ไม่เข้าว่ะทำไงอ่ะ
อะไร
<laughs> เป็นแฟนกันสิบนาทีเริ่มเลย
มึงอยากแดกอะไรอ่ะเอ้ย
เฮ้ยเป็นแฟนกันเธออยากแดกอะไรครับโอ้ยไม่ใช่
เธออยากแดกอะไร เธออยากกินอะไรวะเอ้ยเธออยากกินอะไรครับ
เธออยากแดกอะไรเธอก็ไปไป
ไอเธอมึงขย่งหน่อยได้ปะ
ไม่ทำไมเขาต้องลดอีโก้ให้เธอด้วย
แต่กูชกแม่งเลย
เฮ้ยอย่าต่อยแฟนหรอหูแทน
อ๋อโทษครับพี่
โอ้ยทำร้ายร่างกายแฟน ด้วยนะคะหน้าสันดานแบบนี้
<laughs> เวลาเป็นแฟนกันอะทุกคู่ก็จับมือนะเว้ย
โอ้โห ขนลุกไหวสัตว์แค่นึกเลยพิซซ่าไหม
เออเออได้ได้ได้
เอาอันนี้หนึ่งครับ
อันเดียวเองเหรอโอ้โหไม่แบ่งแฟนเลย
กูกินคนเดียว
จะให้กูแดกไหม
ครับพี่
เออไออันนึงอะพี่
<laughs> ปกติเวลาไปกับแฟนใครเลี้ยง
เธอเลี้ยงเขาถ้าเธอเลี้ยงเขาเขาจะแดกให้เยอะกว่านี้อีก
โอ้โหมึงพอแล้วมั้งตอนเนี้ย
แค่เนี้ยเบเบแค่เนี้ยเบเบ
ฉันอยากจะบิน
พี่ครับเอาชาชีส
เฮ้ยมึงเป็นแฟนที่อะไรเนี่ยไม่ยอมถือให้กูเนี่ยถือสิเออ
เฮ้ยเธอถือให้เขาหน่อย
ไม่เขา เฮ้ยอีอุ้ยอีแฟนชาติหมาคนนี้นี่
มึงด่ากูขนาดนี้มึงเลิกกับกูเหอะ
ไอ้เหี้ยไอ้แทน
ไม่ใช่สิบนาทีนานเหมือนกันนะตอนเนี้ย
เอ้ยอยากกินอะไรดีกินอะไรดีอ่ะ
พูดใหม่เธออยากกินอะไรคะมึงพูดสิ
อ๋อเจ้าอยากรับประทานอะไรคะ
มึงฟังกูไหมเนี่ย
เอาไปไหนมึงลองพูดก่อน
เธอ อยากกินอะไรคะ อย่าขนลุกไปสัตว์ไม่ไหวปะ
ไหนลองตอบดีๆอยากกินอะไรตอบเข้าไป
เออกูกูพูดดีๆแล้วลองตอบดีๆสิ
ตอบตอบเข้าไปก่อน
เขาอยากกินยำแซลมอน
โอ้
สิบนาทีแล้วก่อนถอดพี่อยากเห็นแบบจ้องตาเป็นแฟนกันจ้องตาก่อนเลิกสักห้าวิก็ได้อะหนึ่งสองสาม
จ้องตาด้วย มองตากูสิ
เหมือนหมาไม่เอาไม่อยากมอง
เหมือนหมา
เป็นไงบ้างเป็นแฟนกันมาสิบนาทีโอ้โหรักกันตายเลยตรงนี้
จะอ้วก
ลองทำท่ารักกันหน่อยเอาถ่ายภาพปกสมมติว่ารักกันหนึ่งสองสาม <laughs> ก่อนไปฝากว้าว
ติ๊กต็อกอินฟูน้ำตาลตก
underscore P P A I N T T R W ค่ะ